เนื่องจากว่าหน้านี้บักนาวหล่นหลายคักพี่น้อง กินนำก็บ่ทัน ก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำยาล้างจานชนิดเข้มข้นเลยจ้า ขั้นตอนแรกเริ่มจากนำบักนาวไปล้าง ล้างให้สะอาดเลยเด้อจ้า เพราะว่าเราสิใช้เบิดเปลือกเลย พอล้างเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ จั่งซี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปต้มไปสกัดเอาน้ำบักนาว มันจะได้ผลผลิตหลาย มันจะได้น้ำบักนาวเข้มข้นเลยจ้ะ เติมน้ำลงไปในหม้อ 6 ลิตร ใส่มะนาวลงไปค่ะ น้ำเราก็สิใช้เป็นน้ำที่มีความเป็นด่างสูง นำไปต้มให้เดือด ใช้ไฟแรงเลยเด้อจ้า ให้เดือดแบบนี้เลย ต้มไปสักประมาณ 1 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำมากรอง ข้อดีของการต้มทั้งเปลือกแบบนี้ก็คือสิได้กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกบักนาวค่ะ พอกรองเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ จากนั้นพักไว้ให้เย็น พอน้ำบักนาวเราเย็นแล้ว เราก็จะมาผสมหัวเชื้อน้ำยาล้างจานที่เราซื้อมา นำส่วนผสมทั้งเบิดผสมกันแล้วก็คนๆ ให้เข้ากันจ้ะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาเติมน้ำบักนาวลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน การเติมน้ำบักนาวเราต้องเติมทีละน้อยจ้ะ เติมทีละน้อยแล้วก็คนๆๆ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จั่งเติมอีก คนไปเรื่อยๆ จ้ะ การคนนี่คือถ้าเราคนหลาย คนนานปานใด ความหนืดก็สิมากเท่านั้นค่ะ แล้วพอเราคนได้ที่แล้ว เราก็จะพักไว้ ให้ฟองเพิ่นหายไปเบิด ให้ฟองยุบเบิด เราจั่งค่อยมาบรรจุใส่ขวดจ้า และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานที่เราผลิตใช้เองจ้า